สวัสดีค่ะทุกคน Fortnite Llama Shop ก็มีการอัปเดตแล้วนะคะ มันจะอัปเดตทุกๆวันพฤหัสตอน 7 โมงเช้า เวลาเดียวกับที่ Item Shop ในฝั่ง Battle Royale Reset นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อันนี้ทางด้านซ้ายจริงๆมันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วไซไม่ได้ทำคลิปอันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึง Event Items ก่อนแล้วกัน อันนี้นะคะ The Powder Keg มันเป็นธนูนะคะ เป็นธนูแต่ว่าก็จัดเป็นอยู่ในประเภทของ Sniper Rifle หรือว่าปืนสไนนั่นเอง อันนี้เนี่ยมันเป็นธนูที่ทรายเคยชอบแบบเรียกว่าเกือบจะที่สุดแล้วอะเพราะว่ามันเวลามันยิงมันยิงเป็นแบบนี้นะคะ เวลามันยิงไปอะค่ะ เวลาที่เราง้างสุดแล้วอะกระสุนมันจะไปปักที่ตัวมอนทำ damage ก่อนหนึ่งรอบ แล้วมันก็จะระเบิดค่ะ ก็หลังจากที่เรายิงไปโดนมอนใช่ไหมคะ มันก็จะระเบิดหลังจาก 2 วินี่นะคะ มันเขียนไว้ว่า arrow explode after 2 seconds อันนี้เป็นธนูที่จริงๆแล้วถามว่าทำไว้แบบปั้น perk เราเล่นได้ไหมได้นะคะ เดี๋ยวไซเอาให้ดูของไซมันเป็นแบบนี้Powder Keg Powder Keg อยู่ไหนเอ่ย ปืนบางทีมันก็เยอะไปจนเราจำไม่ได้นะคะ โอเคมาแล้วนะคะ Powder Keg ของไซเนี่ยใช้เป็น Sunbeam เพราะว่าไซต้องการที่จะให้มันแบบแรงสุดๆ เพราะว่าธนูเนี่ยมันไม่ได้เน้นยิงแบบรัวๆเนาะ แล้วก็ perk นะคะไซใช้เป็น Crit Damage 2 แล้วก็ Crit Rate 2 แค่นี้เองเลยค่ะ แล้วก็ธาตุเป็น Energy ไซไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอะคือไซรู้สึกว่าไซยิง Headshot เนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดนด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็ Weapon Stability ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เราคิดว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่กับธนู ส่วน Impact Dura เนี่ยคือไม่ใช้เลย Dura มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับการใช้พวกเนี้ย คือว่าเวลาที่เราใช้อาวุธใช่ไหมคะ อาวุธมันก็จะค่อยๆพังไปเรื่อยๆ แต่ว่าแร่มันหาค่อนข้างง่าย ก็เลยไม่ได้ใช้แบบที่เพิ่ม durability ให้กับอาวุธนะคะ ก็เนี่ยค่ะใช้เป็น Crit Damage 2 แล้วก็ Crit Rate 2 เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้ติด Crit แต่พอติด Crit แล้วก็จะยิงแรงด้วยแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบ Energy ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นธาตุที่ตัวเองต้องการได้เลยอาวุธชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันใน Event Items เนี่ย ยังสามารถเรียกได้จากใน Collection Book วิธีการเรียกนะคะ ไปดูที่ Armory แล้วก็ไปที่ Collection Book จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ Event Schematics นะคะ แล้วก็หาที่เป็นโจรสลัดอันไหนว่า เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อน Medieval ปะ ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็น Pirate สิ ตอนนี้มันเป็น Event Pirate อยู่เนาะ นี่นะคะมาแล้ว Powder Keg ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันต้องใช้ตั๋วเรียกอาวุธซื้อ โอ้โห ตั๋วเรียกอาวุธเนี่ยทรายจะบอกว่ามันหายากมากนะคะ ดูสิทรายเล่นมาตั้งนานแล้วยังมีแค่ 5 ใบเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมาขายในช็อปแบบนี้นะคะ ควรจะรีบซื้อเลยทรายก็จะซื้อเลยเหมือนกัน คือทรายมีแล้วอันหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอามาไว้ใน collection book ของทรายอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะทำไมมันค้างเหรอ Fortnite ค้างเหรอ อ้าว กดซื้อไม่ได้ เหมือน โอเค มาแล้วนะคะ <laughs> ทรายจะบอกว่าก่อนที่ทรายจะมาอัดคลิปใช่ไหมทรายเปิด Fortnite มาปุ๊บ เลเวลซ้าย power level ทางด้านซ้ายบนนะคะ เหลือ 1 งงมาก แต่ว่าดีที่ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่มันก็หายนะคะ นี่เดี๋ยวเอาไปใส่ใน collection book นะคะ นี่กด collect กด confirm เรียบร้อย ทีนี้ไปดูของอย่างอื่นกันบ้างนะคะ ฝั่งซ้ายนี้ทรายพูดไปหมดละ แต่จะพูดอีกครั้งเดียวแล้วกันว่าของที่น่าซื้อฝั่งซ้ายนะคะ น่าซื้อมากที่สุดคือเจ้า Rabbit Raider Jonesy ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เรายิงสไนเวลาที่ติดคริดีขึ้น แรงขึ้น 75% เลยค่ะ ตัวนี้เหมาะกับการใส่เป็น support ในการเล่นสายธนูมากๆ จำเป็นนะคะ จำเป็นสุดๆ ดีแบบห้ามพลาดเลย สิ่งที่ห้ามพลาดตอนนี้นะคะ มีอยู่ 3 อย่างคือ 1 Armory Slot 2 Copper Powder Keg นะคะ ที่ทรายเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ แล้วก็เจ้า Rabbit Raider Jonesy อันนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าเพื่อนๆอย่าพลาดเลยนะ ทีนี้มาทางฝั่ง Weekly Items กันบ้าง ตัวนี้ Sentry Gunner Earhart ความสามารถคือทำให้ป้อมปืนยิงแรงขึ้น 25% ป้อมปืนเป็น ability ความสามารถนะคะ ability ของฝั่ง constructor แต่ว่าเมื่อเราวางไปที่พื้นแล้วนะคะ ใครจะมาใช้ยิงก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็น constructor ที่เป็นคนยิงเท่านั้น แต่ว่า เดี๋ยวนะใส่ดูก่อนว่าปิด private ยังโอเค เพราะว่ากลัวคนเขาจอยมาแล้วก็มาพูดอะไรอย่างนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่เนาะ แต่ว่าถามว่าตัวนี้ดีไหม เอาเป็นว่าไม่ค่อยดีอะ จริงๆมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ มัน cooldown นานมากๆ สมมติเราวางไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต้องรออีกสักพักเลยอะกว่าที่มันจะ วางได้อีกอันหนึ่ง แล้วพอวางได้อีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ อันเก่ามันก็จะหายไปนะคะ มันไม่ใช่ความสามารถที่จะเอาไว้ช่วยทำ damage หลักๆได้เลยอะ ส่วนมากเขาจะเก็บไว้ยิงบอสกันเวลาที่แบบบอสมันออกเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็มาช่วยกันทำ damage นะ แล้วความ น่าสงสารก็คือว่า บางทีใช่ไหมคะ เวลาแบบ จะวางอะ พอวางไปแล้วบอสมันดันเดินไปอยู่หลังกำแพงก็ไม่สามารถยิงทะลุกำแพงได้ เป็นความสามารถเป็น ability ที่เรียกว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยน่าเล่นเลย เอาไว้ทำ damage ได้แค่ช่วงที่ยังยิงบอสได้แค่นั้น หรือบางคนเอาไว้ใช้เคลียร์พื้นที่บริเวณรอบๆ เพราะว่ามันยิง building ก็พังเหมือนกันนะคะ ไอ้ยิงพวก object ในเกมนะ ไม่ใช่ building ยิง building ไม่พัง แต่ว่ายิง object พัง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้า Air Heart เป็นตัวที่เรียกว่าถ้าซื้อไม่ทันก็ไม่ได้น่าเสียดายอะไรเลย เพราะว่าความสามารถมันก็ไม่ได้ดี แต่ถ้าเกิดซื้อ สามารถซื้อได้มีทองพอก็อยากจะให้ซื้อไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเขามีการ buff ความสามารถป้อมปืนของ Constructor ขึ้นมาก็จะทำให้มันน่าเล่นมากขึ้นค่ะ แต่ส่วนตัวทรายคือไม่เล่นสายนี้เลย เพราะว่ามัน ไม่ดีค่ะพูดง่ายๆ One Shot อันนี้ข้ามนะคะ ไม่ดีแล้วก็ Legendary Flask บอกทุกครั้งเลยว่าต้องซื้อนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้ใช้มากกว่าคนอื่นเขา แต่อย่างทรายอะคือแทบจะไม่ได้ใช้แล้วก็เลยจะไม่ซื้อแล้ว มีติด ID ไว้อย่างน้อย 1,000 1,500 2,000 เพื่อความอุ่นใจนะคะ แต่ว่าเราจะใช้กันจริงๆก็สัก ไม่เกิน 10 ครั้งได้นะทรายว่า แต่มีติด ID อย่างน้อย 1,000 อันก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ Bullet Storm Jonesy ความสามารถอะไรเอ่ย Every shot increase range weapon damage 1% up to maximum of 25 stacks อ๋อ อันนี้นะคะ เวลาที่เรายิงอาวุธ ประเภทที่เป็นอาวุธโจมตีระยะไกล พวกปืน พวกธนู พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ stack damage เพิ่มไปด้วยนะคะ แล้วก็ มันสะสมได้ 25 stack แปลว่าเพิ่มได้ 25%ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอาวุธหรือว่า reload นะคะ อาวุธไอ้ buff นี้มันก็จะหายไป มันเหมาะจะใช้กับปืนแบบไหน เหมาะจะใช้กับปืนในประเภทที่เป็น อันเนี้ยค่ะ ประเภทที่มันเคยเห็นไหมคะ ยิงปืนแล้วแบบพอยิงไปสักพักแล้วเหมือนกับมันร้อน มันจะต้องแบบว่าหยุดยิงก่อนให้มันอาวุธมันหายร้อนนะคะ ที่แบบตัวละครจะแบบทำท่าเหมือนกับว่าร้อนมืออะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นอาวุธแบบนี้นะคะ ก็อาวุธที่คิดว่าเหมาะกับจะใช้กับตัวนี้ก็มีอันนี้นะคะ Storm King Scout ใช้ไม่แน่ใจว่า จะอ่านถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้เพราะว่ามันไม่มีการ reload มันเป็นแบบ cooldown นะคะ cooldown แบบความร้อน ก็สามารถใช้ buff Jonesy ได้มีประสิทธิภาพดีมากๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ Onslaught แล้วก็ อาวุธเซตไซไฟอะเซตไซไฟอย่างเช่น อันนี้มันมี reload อะ เดี๋ยวนะ ทรายจำไม่ได้แล้วอ้าวนี่ไงแต่ปืนพกอันนี้ก็เหมือนค่ะ Plasmatron 9000 อันเนี้ยก็ใช้ buff Jonesy ได้ดีเหมือนกัน เพราะว่ายิงๆไปแล้วมันจะร้อน แต่ว่า มันจะไม่มีการ reload ทำให้ buff มันยังอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องเลือกใช้กับอาวุธบางประเภทบางอันนะคะ ก็จะช่วยทำให้ความสามารถนี้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่สีม่วงเนอะถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปเพิ่มให้มันเป็นสีส้มนะคะ ก็ต้องใช้ Legendary Flask นี่เอง Vindertech Slammer อันนี้ก็ เรียกว่ามันมีอันอื่นดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยน่าใช้ ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ Survivor ซื้อไปถ้าเกิดว่ายังต้องการแฟ้มคน ยังต้องการเซอร์ในเซตนะคะ แล้วก็พวกของ Evolution ขาดอันไหนก็ซื้ออันนั้นนะคะ ทรายก็แนะนำให้ซื้อพวกน้ำฝนกับ ดวงไอ้ขวดสายฟ้า เพราะว่าคนมักจะหมดกันค่อนข้างบ่อย แต่ว่าพอหลังๆมันก็จะมีที่ฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วน Epic Flux มีติด ID ไว้ประมาณ 1,000 ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องซื้อเยอะไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนอันนี้ก็ 1,000 เหมือนกันค่ะ 500 1,000 นานๆแบบทรายจำได้ว่าทรายเคยใช้ไป2ครั้งเองค่ะสำหรับเจ้า Rare Flux เนี่ย ตอนนั้นใช้ในการ อัพเจ้า Power Base แล้วก็ ตัวอะไรอีกอันนึงจำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็น Survivalist Jonesy มั้ง เคยใช้2ครั้งเองอะคิดดู <laughs> ส่วน Perk Up นี่นะคะ เพื่อนๆก็ยังจำเป็นจะต้องซื้อสำหรับผู้เล่นที่ต้องการปั้นปืนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราได้ Schematic มานะคะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มีเหลือไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ perk มันจะเป็นแบบ สีเขียวมั่งสีฟ้าบางครั้งมันมาเป็นสีเทาเลย ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้ Perk Up ที่เป็นสีฟ้าสีเขียวอยู่เพื่อที่จะค่อยๆอัพ perk ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ Reperk เราใช้ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยน perk ของอาวุธ เปลี่ยนธาตุอาวุธ เปลี่ยน perk tab เนี่ยใช้หมดเลยนะคะ เป็นของที่จำเป็นนะคะ ยังต้องซื้อไว้ติด ID ไว้อย่างน้อย 10,000 เลย ใช้ไม่ได้พูดเล่นนะ คือ 10,000 นี่คือใช้แป๊บๆก็หมดแล้ว เปลี่ยน perk อาวุธเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา 2-3 ครั้งก็แบบหลายพันแล้วนะคะ ก็ติดไว้เลย 10,000 นะ ประมาณนั้น ส่วน ลามา X-ray ลามา X-ray นะคะ จะเป็นลามาที่เพื่อนๆจะมองเห็นของข้างในก่อน เนื่องจากว่ามันมีกฎหมายเรื่อง กาชาของยุโรปอะเนาะ ทำให้การที่จะขายพวกลามาแบบเนี้ยก็จะต้องไม่เป็นการสุ่มและเพื่อนๆจะต้องได้เห็นของก่อน ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภคนะคะ แต่ใครที่ไม่แน่ใจว่าลามาของตัวเองดีหรือเปล่าให้แคปจอแล้วก็ส่งแชทมาหาทรายได้ เพราะว่าทรายจะได้แบบ ช่วยดูให้ คือบางคนเขาเพิ่งเล่นใหม่ใช่ไหมคะ ก็จะไม่รู้ว่าตัวนี้คุ้มไหม แต่ว่าถ้าเกิดให้แนะนำก็คือว่าลามะอัปเกรด 50 V-Bucks หรือว่า 50 ตัว X-ray เนี่ย ควรจะมี Survival ในระดับ Legendary 2 ตัวเป็นอย่างน้อยนะคะ 2 ตัวเป็นอย่างน้อย เพราะว่ามัน ถึงจะดูคุ้มค่าในความคิดทรายอะ คือถ้าแบบเป็นตัวเดียวมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ 2 ตัวกำลังดีค่ะ 2 ตัวขึ้นไปนะ ถ้าซ้ำอย่างน้อยเอาไปย่อยได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเป็นเนี่ย อย่างอันเนี้ยทรายไม่ซื้อหรอก ซื้อทำบ้าอะไร 50 V-Bucks ได้ ตัวกากๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ใส่ Support a Creator ให้ใครก็ใส่ให้ใส่ได้ กดตรงนี้นะคะ Support a Creator แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายแล้วก็กด Accept ค่ะ จะเป็นช่องทางการสนับสนุนกันอย่างง่ายๆ เพื่อนๆซื้อของทรายก็ได้ค่าขนมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็ donate ผ่านเบอร์ True Money Wallet ของทรายที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อ้อทรายจะบอกว่าถ้าเกิดว่าส่งภาพลามะมาถามเนี่ย พยายามส่งในเฟซส่วนตัวแล้วกัน เพื่อที่จะได้ตอบไวๆ หรือถ้าเกิดว่าส่งในเพจเนี่ย ก็อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่าพยายามอย่าส่งดึกมาก บางทีทรายไม่ได้ไปเช็คตอนดึกแล้วมันก็จะไม่รู้ว่ามีใครส่งข้อความมาแล้วก็ทำให้อาจจะพลาดการตอบลามะตัวนั้นไปนะคะ โอเคทรายไปก่อนนะ ไปจริงๆละ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ